Sun wakes up to make this better. Tell me we can make this work together. I know it's gonna be alright when I'm in my head.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nskk เจ็ดศูนย์ศูนย์ ที วี ตอนนี้เราเจอกันในเกม Delta Force Mobile ขอโทษที่หายไปเกือบเดือนเลย ผมไม่มีเวลาว่างอัดคลิปเท่าไหร่ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเค ด่านเดิมที่คลิปที่แล้ว เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว เราต้องนั่งเรือไปสินะเหมือนเดิม แต่ขอไม่ขับฮอยละเดี๋ยวโดนสอยเหมือนคลิปที่แล้ว โอเคขับไปเลยผมไม่ขับ ขอจอดสวยๆเลย จอดสวยๆนะเพื่อน อืม เทียบฝั่งแล้ว โอ้โอ้ โอ้เราต้องลงแล้วเราต้องลงแล้ว ลงลงลงโอเค ไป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  เปิดมาก็โดนก่อนเลยเหรอเออ เปิดมาก็โดนเลย หมอครับช่วยด้วย หมอหนีไปโอเค อันตราย ไปเลย เอาปากคงจักพลาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ใกล้ตายแล้วแท้ๆหน่อยแน่ หมอช่วยได้ไหม โอ้โหเขาอยู่ไกลเกินไปยอมแพ้ดีกว่า เฮ้ยหมอช่วยได้ขอบคุณครับหมอ เอ้ยรถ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 เดี๋ยว ยิงระเบิดอะไรไหมเออ พูดจะไปทันขาดคำไปแล้วไปอีกแล้ว โอเคหมอไม่มีตายดีกว่า โอเคจุดเกิดอยู่ตรงนี้ เยี่ยมเลย ไปไหนดีเอ้ย ไปไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ได้ อ๋อเพื่อนอยู่ข้างล่างกัน เร่งความเร็วซะหน่อย อ้อมไปดีกว่า ผมว่าจะไม่เห็นนะ อืมหมดแม็ก แล้วก็โดนลอย อืมลอยเหรอลอยเหรอ ลอยได้เหมือนกันเอื้อ เออไก่เพื่อนด้วย ตายเลยดีกว่า แบกเลยจะแจกเอง เกิดไกลอีกแล้ว วิ่งไกลเลยคราวนี้ อ้อมดีไหมวะ เฮ้ย เข้าทุกนัดพลาดบ้างนิดหน่อยแต่ก็ได้ เอาเรามันสาย stealth อยู่แล้ว เรามันสาย stealth อืมลอยเลย เรามันสายลอยอยู่แล้ว วิ่งตามแนวโขดหินไว้ นั่นรถถังศัตรูยิง เอาไปอีกลูก
Allied troops neutralizing objective Alpha.
เอื้อ ต้องทำลายรถถังก่อน
We have enough forces left. Keep pushing and breaking through the enemy defense.
เกิดไกลเกินไปเกิดตรงนี้ดีกว่า ใกล้เลยนี่แหละ ยิงฟรี เอานัดเดียว นี่แน่ รถถังเลย รถถังเอาไปหนึ่งลูก เอาสองลูก ไม่ระเบิด แล้วเราก็จะตาย นี่โดน แล้วเราก็จะไป เอื้อ โอเคตายดีกว่าไม่มีใครช่วยเราได้ โอ้ยเกิดไกลอีกแล้วเกิดตรงนี้ดีกว่า ดงศัตรูซะด้วย กลางดงเลย หนีสะพายดิ ลงเขาดีกว่า โล่งๆเลย
Let's spread a little panic.
โล่งๆเลย โล่ง
Didn't see that coming, did you?
ๆหลบเนิน หมออยู่ตรงนั้นเหรอเอาระเบิดแฟลชไป หมอเนียนตรงนี้เออ โอ้โหรถถังคันนี้อีกแล้ว หมอ โอ้ยนายช่วยไม่ได้ระเบิดเต็มขนาดนี้เราจะได้ ขอบคุณครับ ได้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  เออยิงอะไรลงมา เกือบไปแล้ว โอ้เต็มเลยบนเขา หมอครับ โอเค เออ นี่นี่ยิงจากมุมต่ำ มีโหลดอยู่เดี๋ยว แฟดไปก่อนเลย เปรี้ยง ตาบอด อืมอัดดิสไป เล่นอ้อมเล่นอ้อม ย่อยิงย่อยิงเอื้อ ขอบคุณครับหมอ ไปละ ตายไหม อื้อ ก็จะร้อยซะหน่อยไม่ได้แฮะ ยิงบนเรือเลย โอเค ตายดีกว่า ยังไงไม่ไหวอยู่แล้ว เออ เกิดตรงนี้แล้วกัน เออ ฟันไป เอื้อ มีหมออยู่แต่ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่า สองตัวนะหมอไหวไหมนั่นน่ะโอเคหมอไปแล้ว โอเคเกิดตรงนี้แล้วกันมีศัตรูอยู่ข้างหน้าหนึ่งคน ไม่ใช่หนึ่งแต่สองเลยเหรอ เอากดยิงไม่ออก โอเคถอยลงมาก่อน ปาแผ่นดินอือ แลกกัน อืม ได้เยอะ แล้วก็ลากลงไปนรกด้วยแล้วกัน ก่อนตาย เออ โอเคเกิดตรงนี้แล้วกัน กลางดงศัตรูเหมือนเดิมไม่แหละ ใครมันวางจุดเกิดตรงนี้ฟะ อยากจะรู้เหมือนกัน เฮ้ยวิ่งไกลเลย โอ้ย โอ้ sniper เต็มเลยเขานี้ ต้องระวัง sniper เต็มเลยเขานี้เอา flashbang ไปหนึ่งลูก วิ่ง sniper ไปหนึ่ง ยิงไปอีกสองเก็บ sniper ให้ละเพื่อนก็ทำงานง่ายขึ้นหน่อย กิว cooldown รอแป๊บนึง โหอะไรกันนี่อย่างเยอะ สวยแล้วที่โล่งเลยตรงนี้ เอื้อ อย่างนั้นเราก็เก็บ sniper ฝั่งเขาได้นะ แบกเลยเราจะแจกเอง ตายบ่อยเกินไปละ ยึดเอง โอ้โหอะไรกันนี่ โอ้โหยังเยอะตรงนี้ หมอก็ช่วยไม่ได้ ไปเกิดใหม่เลยแล้วกัน ไปตรงรถถังตรงนี้ดีกว่า เออลงเลยลงเลย ไม่อยู่ละ เอาละ ยัดระเบิดไปก่อนหนึ่งลูก ไปอีก หนึ่งลูก ทำร่องด้วยระเบิด ตายล่าสุดจอ ไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องย่อเห็น ไฟแบง นี่ไม่ต้องย่อบอกแล้วเห็น ใครนอนเนียน วันนี้ตายแล้วตายแล้ว นี่อะไรกันนี่ ตายหนึ่ง ตายสอง เอาละเข้าโหมดเดือดแล้วจังหวะนี้ เออ โอ้โห ตัว sniper หมอก็ช่วยไม่ได้จังหวะนี้เยอะเกินไป เฮ้ยระเบิดลงระเบิดฝั่งเราฝั่งเขาเนี่ย ไม่รู้ยิงรถก่อนแล้วกันเอาไปลูก โอ้โหรู้จักด้วยว่าอยู่หลังหิน
They won't notice a thing.
ข้างบนมีสอง เออเยอะเยอะเออ วิ่งเลย วิ่งเลย อ้าระเบิด อือ ได้
That coming, did you?
นี่ เออกระสุนหมดกระสุนหมดถอยก่อนเออ อืมสวยเพื่อน เออขี้ตายชะมัดเลย ทำไงได้ เพราะมันยึดยาก เออ โดนระดมยิงจากทุกทิศทาง โอเคไม่มีหมออยู่แถวนี้ เกิดใหม่แล้วกัน จะหมดโควต้าแล้วตายบ่อยเกินไป ทำยังไงดีเนี่ย โอ้โหโว้โว้โว้ อืม sniper แอบพุงหญ้า อ๋อมี sniper เป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้ เออหนักไกล ถือปืนพกวิ่งไปเลยดีกว่า โอ้โหโอ้เออ ตายเลยชี้ตายมากเลย อืมเกิดตรงนี้เลย ยอมวิ่งไปแป๊บเดียวเอง สาดกระสุน โดนไม่โดนไม่รู้ยิงไปก่อน ฟันไป
Strategic beacon ready to deploy.
นี่ระยะไกลได้อยู่ ลั่น เอ้ยเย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 ้ยหลบก้อนหินไม่พ้นอือ เรียบร้อยแพ้ ก็ธรรมดาแหละเกมมีชนะมีแพ้ มีแพ้มีชนะเป็นธรรมดา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
I wanna say goodbye, but you get me high. Control.